สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาที่ต้นส้มโอนะคะ เพื่อมาขยายพันธุ์ส้มโอนะคะการขยายพันธุ์ต้นส้มโอของเราก็มีหลายวิธีนะคะมีทั้งการตอนการทาบกิ่งการเสียบกิ่งหรือแม้กระทั่งเพาะด้วยเมล็ดนะคะแต่วันนี้ยายแมวก็จะมาตอนกิ่งส้มโอนะคะส้มโอก็จะเป็นพันธุ์ขาวแตงกวานะคะรสชาติอร่อยค่ะซื้อมาปลูกไว้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะต้นนี้ค่ะตอนแรกก็ขยายไปแล้วค่ะน้ำท่วมตายหมดวันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาตอนนะคะเอามาตอนกันเลยค่ะอันดับแรกเราจะต้องเลือกและดูกิ่งที่ สมควรที่จะตอนนะคะ ส้มโอกิ่งก็อยู่สูงเราก็จะต้องเลือกดูกิ่งนะคะที่อยู่ใกล้หน่อยเพราะว่า เหมาะแก่การที่จะรดน้ำนะคะยายแมวก็จะเลือกกิ่งนี้เลยค่ะกิ่งนี้ก็ยังพอสวยงามค่ะ แล้วก็จะเป็นกิ่งนี้นะคะวันนี้ก็จะตอนด้วยกัน2กิ่งนะคะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะนู่นค่ะผึ้งค่ะรังใหญ่มากค่ะต้องใช้ความระมัดระวังในการตอนเลยค่ะ ถ้าถูกต้นเขาแรงเขาจะต้องมาหาเราแน่นอนเลยค่ะเรามาลงมือตอนกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะตุ้มตอน ยายแมวก็ทำเองนะคะโดยใช้กากมะพร้าวฝอย แช่น้ำ1คืนนะคะผสมน้ำยาเร่งรากก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ยายแมวทำแล้วสำหรับการทำตุ้มตอนนะคะแล้วก็เชือกปอค่ะแล้วก็มีดสำหรับคว้านเปลือกนะคะมีดอะไรก็ได้คัตเตอร์ก็ได้แล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่งเพื่อให้การตอนสะดวกนะคะเราไปตัดแต่งกิ่งกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ยายแมวจะใช้บันไดเป็นตัวช่วยนะคะเพราะสูงค่ะ นี่ค่ะกิ่งหนึ่งนะคะยายแมวจะเริ่มกิ่งนี้ก่อนเลยค่ะ ระวังมือกันด้วยนะคะ ต้องใช้มีดที่คมหน่อยค่ะ เหมือนเดิมนะคะความกว้างของที่เราป้อนหรือไอ ผ่าเปลือกนะคะประมาณนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราขูดเยื่อค่ะเยื่อเขาออกหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาทำอีกกิ่งหนึ่งค่ะก็จะเป็นกิ่งนี้นะคะ หลังจากได้แล้วนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวช่วยในการเร่งรากนะคะก็เป็นกะปินะคะผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อมาทาบริเวณที่เราป้อนเปลือกไว้นี่ค่ะ2กิ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นกะปินะคะไม่ใช่มาเอามากินกับมะม่วงนะคะเพราะว่าผสมซะเยอะเลยค่ะเราใช้นิดเดียวค่ะไม่ต้องผสมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะพอดีพลั้งมือไปเยอะไปหน่อยค่ะเราก็จะทาบริเวณที่เราป้อนเปลือกเพื่อจะตอนเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ระวังจะหยดใส่หัวนะคะเพราะจะกลิ่นแรงมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่ถนัดนะคะยายแมวว่าใช้มือเลยก็ได้ค่ะ ง่ายดี เนี่ยค่ะ เราจะใช้ตุ้มตอนที่ใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ค่ะ การตอนส้มโอนะคะจะยากกว่าการตอนมะนาวเพราะว่ารากเขาจะออกยากและใช้ระยะเวลานานกว่าต้นมะนาวมากนะคะมะนาวก็20วันก็จะออกแล้วส้มโอนี้ก็จะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะคะเราก็ต้องรอเขาหน่อยค่ะเดี๋ยวพอเราออก เราก็จะปล่อยจนกว่ารากเขาจะสีเข้มนะคะแล้วก็จะตัดไปชำค่ะ ผ่าครึ่งเลยค่ะ เวลาตอนหุ้มไปให้มิดเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งกิ่งเดี๋ยวเราไปกิ่งที่สองกันเลยนะคะ ระวังผึ้งไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็กลัวอยู่นะคะ ถ้าคิดว่าตุ้มตอนเขาใหญ่เรามัด3เปาะก็ได้นะคะ ถ้ากลัวไม่แน่นะคะ ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ ถ้าหลวมแล้วมดมันจะเข้าจะขึ้นได้นะคะ รากก็จะไม่ออกค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะอีกหนึ่งกิ่งนะคะเดี๋ยวเราตัด เชือกตอออกค่ะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกิ่งตอนส้มโอของยายแมวนะคะ เราก็จะหมั่นรดน้ำเขาหน่อยช่วงนี้ก็แต่ช่วงแรก ตุ้มตอนเขาจะอุ้มน้ำไว้เยอะเราก็3วันมาลดทีนึงนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับกิ่งตอนส้มโอส่วนผึ้งก็สงสัยจะหลับค่ะไม่รู้เรื่องเลย ไม่มารบกวนเราดีจังเลยค่ะ ก็ไม่ยากนะคะสำหรับการตอนกิ่งส้มโอนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้หรือไม้ผลที่บ้านเราก็ตอนไว้ได้นะคะสำหรับไว้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เองค่ะ ภูมิใจด้วยค่ะทำเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บส้มโอก่อนไหนๆก็ขึ้นแล้ว นี่เลยค่ะลูกนี้ก่อนเลยค่ะ นี่สวยค่ะสวยงามมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปการตอนกิ่งส้มโอนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ในบ้านเรือนหรือครัวเรือนของเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเก็บส้มโอกันอีกหน่อยค่ะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ